หลังจากที่เราใช้งานนะคะ เอจล็อค Boost หรือว่า นูสกิน Boost เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะต้องทำความสะอาดค่ะทุกคน โดยต้องมั่นใจก่อนนะคะว่าแถบไฟนะคะไม่ขึ้นเราปิดไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้นะคะเราสามารถใช้กับน้ำได้ค่ะทุกคน อันนี้เบนก็จะเทให้ดูนะคะว่าเราสามารถโดนน้ำได้ค่ะสำหรับบริเวณหัวสัมผัสนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าจะทุกจุดเหมือนกับเจ้าตัว เอจล็อค Lumi Spa ค่ะทุกคน เพราะว่าตัวนั้นออกแบบมาเพื่อโดนน้ำได้ ตัวนี้นะคะ โดนหัวแค่หัวสัมผัสนะคะ หลังจากที่ล้างแล้วนะคะ เราก็จะซับๆนะคะ อาจจะเอาน้ำชุบหมาดๆนะคะ เช็ดทำความสะอาดอีกทีค่ะ อ่า แล้วเบนก็จะใช้อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็คือด้านที่แห้งนะคะ ทำความสะอาดหัวเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เช็ดเครื่องค่ะทุกคน นี่ค่ะ เรียบร้อยนะนี่ค่ะ แล้วเราก็เก็บไว้ใช้ในครั้งต่อไปได้แล้วค่ะ ถ้าไฟยังไม่หมด การชาร์จหนึ่งครั้งจะใช้ได้หนึ่งเดือนค่ะทุกคน เป็นไงคะ จิ๋วแต่แจ๋วมากๆเลยค่ะ